ไปเหรอ
เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้
ไปเลยเหรอ
นี่ไงปลากระพงหนูเอาช้อนตักกินได้เลย
ไปเลยเหรอ
แอปเปิ้ลหวานหวาน
จะ
เปรี้ยวเหรอ
นี่เอามาจากไหนเอามาจากไหน
ป๊าป๊าซื้อมาค่ะ
ที่ไหน
เซเว่นค่ะ
ทำไม่ได้เหรอ
เซเว่นในหมู่บ้านเราอะ ที่หน้าปากซอยอะ
บอกคือมันเดินทำไปเหรอ
ใช่ค่ะ
บอกว่ามันจะขี่รถไปเหรอ
ป๊าป๊าขี่รถไป ใส่หมวกกันน็อก อืม
มันกินข้าวไหมไม่กินข้าวไหม
ไม่กินแม่ถ่ายคลิป
มีเหรอไหม ไม่เปล่า อ๋อ
<laughs> หาย
จะเป็นเครื่องราคา
อะไรนะคะ
บอกก็ มาว่าส่งถึงกับมันให้เลยเนี่ย
เออไม่มีคนส่งหัวใจให้เลยเนี่ยเหรอ
อาพัชชันตัวอาบดาวด้วยถุงไอพอนะ
ค่ะ